follow the money the ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีความเชื่อมั่นว่าพลังของดอกเบีย้ยทบตน้น mm hmm. มันมีพลังมหาศาลผมไม่รู้ว่าเบิร์ดเอาเบิร์ตไอสไตล์พูดหรือเปล่าว่าไม่มีพลังอะไรในจักรวาลจะยิ่งใหญ่ไปเท่ากับพลังของดอกเบีย้ยทบตน้น mm hmm. เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดคนเก่ง mm hmm. ถึงจะประสบความสำเร็จในการที่จะลงทุน เพราะพิสูจน์มาแล้วนะครับเรือใบก็วิ่งได้แม้ว่าจะทวนลมเพราะเราเข้าใจธรรมชาติของลมเช่นเดียวกันนะถ้าเรารู้ว่าไอ้พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันมีพลังขนาดไหนถ้าเราใช้มันเป็นและพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันมีพลังในเชิงลบด้วยนะครับก็คือเมื่อคุณกู้เงินคุณต้องเข้าใจด้วยนะมันมีพลังของเงินกู้อยู่เป็นกันดอกเบี้ยมันมีสองภาพนะครับ คุณลองนึกถึงภาพว่าคุณผ่อนบ้านแล้วคุณต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ <rule> เมื่อเทียบกับราคาบ้านยิ่งราคารถเท่าไหร่5ปีที่คุณจ่ายผ่อนไปคุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่มากกว่าราคารถจริงๆคุณจะเข้าใจพลังของดอกเบี้ยต้นถ้าคุณเป็นหนี้ แต่คุณกลับไม่ใช้พลังในเชิงลบอันนั้นเนี่ยมาใช้ในพลังในเชิงบวกไม่เข้าใจหรอว่าดอกเบี้ยมันมีพลังขนาดไหนก็คุณจ่ายเงินกู้แต่ละเดือนเนี่ยมันเหนื่อยไหม่แต่คุณมีวินัยกับการจ่ายดอกเบีย<ม>เบ้ยเงินกู้มากกว่าวินัยของการเอาเงินไปลงทุนและจะรวยเมื่อไหร่จ๊ะตรงนี้เห็นภาพชัดมากมันเหมือนว่าพี่ก,กําลังจะบอกว่า คนเป็นหนี้เราทนทุกทรมานกับการจ่ายดอกเบี้ยหรือเป็นหนี้ทุกเดือนแล้วชีวิตเราก็ยังอยู่ในวังวนหนี้ไปตลอดแต่ถ้าในทางกลับกันเราเอาพลังการทบต้นไปเป็นพลังของการได้ปันผลหรืออะไรในการย้อนกลับมาเป็นพลังคอมพาว์เนี่ยคุณจะหนีไม่พ้นวังวนความรวยนะเพราะคุณจะได้ตังเข้ามาตลอดเรื่อยๆอย่างนี้นะพี่บีเนาะมันจะอาจจะมีบางช่วงที่เราจมลงนิดนึงแต่มันก็จะกลับไปรวยขึ้นเรื่อยๆรวยขึ้นเรื่อยๆรวยเรื่อยๆเหมือนกับที่คุณจ่ายค่าบ้านไปเรื่อยๆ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  ธรรมชาติ tamam ของการเติบโตของดอกเบี้ยทบต้นดูให้ดีช่วง 11, 12, 13ปีแรกไม่ว่าคุณจะได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามในเงิน1ล้านอีก35ปีข้างหนามันไม่เพิ่มขึ้นเยอะหรอกครับในช่วง10ปีแรกมันอันมาเห็นไม่ค่อยชัดแล้วคนจะเบื่อไหมพี่นะเบื่อดีเก็บมาตั้งสิปีแล้วเก็บมาถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยเอาไปซื้อแคมรี่สักคันนึงเอจบเริ่มใหม่ คือคุณใช้เงินได้แต่สมมุติว่าในร้อยบาทที่เราหาได้เนี่ยคุณเก็บได้ยี่สิบบาทก็ยังดีถ้าเก็บได้ห้าสิบาทคุณก็จะมีอินทระอทางการเงินเร็วขึ้นเอางี้คนจีนเนี่ยสถิติตัวเลขจริงๆเลยนะครับ saving rate ก็คืออัตราการเก็บเงินเพื่อลงทุนเนี่ยประเทศจีนเยอะที่สุดเห็นเขาใช้ใช้ใช้กันเนี่ยแต่เฉลี่ยของประเทศจีนเนี่ยเขาเก็บเงินได้สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อของเ<ด><อ>งินะที่เขาหาได้โอ้โหเกือบครึ่งนะ,เก,ะเ,กเก่งมาก่นคือ คนจีนถึงมีเงินเยอะไงคนจีนถึงถูกสอนให้ประหยัดตั้งแต่เด็กๆไงเป็นเค้าเจอร์ของเขาขนาดสวัสดีปีใหม่แฮปปี้นิวเยียร์เนี่ยเขายังไม่พูดคำว่าแฮปปี้นิวเยียร์เลยวันตุดจีนน่ะกงสีพระฉายแต่ว่าอะไรขอให้รวยถูกต้องในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเราออมกันอยู่เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับก็อยู่ประมาณ28%ก็โอเคพอรับได้ อเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วนี่เห็นความเหลื่อมล้าเยอะนะถ้าคุณไม่ไปอยู่กูไม่รู้หรอกเวลาเขาเหลื่อมล้าเนี่ยเขาโฮมเลสเลยนะเมืองไทยเองซะอีกที่โฮมเลสไม่เยอะและอยู่เป็นหลักแหล่งด้วยนะถือว่าถ้าอยู่ใต้ทางด่วนมีที่อยู่แล้วกันเพราะว่าเขาก็มีที่อยู่เหมือนกันแต่โฮมเลสของที่อเมริกานี่คือแบบทุกอย่างทํากิจกรรมบนถนนหมดเลยดังนั้นเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยเชื่อไหมเขาพันเซฟิงเลสแค่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เขาคือกลายเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลกไนีเพราะเขาใช้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่เขามี แต่คนจีนใช้เงินแค่ห้าสิบอร์ซ็นของเงินที่เขามีดังนั้นปริมาณการใช้ของอเมริกันมันถึงได้เยอะไงเพราเขาเข้า,ขา,ขาใจเรื่องหรือเปล่าผมไม่รู้แต่อยากให้รู้ว่าช่วงต้นๆเนี่ยมันเหนื่อยแต่พอผ่านระยะเวลาไปคุณก็จะเห็นผลธรรมชาติของคนรวยอยู่ที่ช่วงห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่บางทีบางคนฝืนไปหน่อยสมมุติเราสามสิบกว่าล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันจะต้อง อายุน้อยร้อยล้านหรือเปล่านะมาสอนการออมมันไม่ทันใจอ่ะพี่วีนะถูกคุณไม่เข้าใจธรรมชาติหนึ่งไงว่าถามว่ามีคนรวยไหมมีคือถ,ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติหนักขนาดแบบหนักมากเลยนะคุณจะเข้าธรรมชาติว่าไอ้แสงโฟตอนที่วิ่งมาที่โลกเนี่ย ไอแสงแดดไอโฟตอนเนี่ยที่วิ่งเข้าไปที่ใบไม้แล้วไอโฟตอนตรงนี้ไปกระตุ้นให้ใบไม้สังเคราะห์แสงเปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานแป้งแล้วให้เรากินเป็นพลังงานต่อไปได้เนี่ยคุณรู้ไหมว่าไอแสงโฟตอนแต่ละแสงที่ออกจากดวงอาทิตย์เนี่ยแต่ละดวงที่มีพลังงานมากมายมหาศาลเนี่ยมันดีดดิ้นอยู่ในดวงอาทิตย์เนี่ยดัาบางโฟตอนเนี่ยดีดดิ้นอยู่เป็นล้านปีถึงได้ออกมานะ แล้วคุณนึกถึงห้าสิว่าอุ้ยไอ้ดอกเบี้ยตบต้นมันคืออันนั้นนะคุณต้องอดทนรอนานมากในดวงอาทิตย์อะ่ะคุณต้องรอตั้งหลายปีกว่าจะดีขึ้นมาอย่างเงี้ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คุณได้ร้อยสามสิบสามล้านนั้นสามสิบห้าปีจากเงินหนึ่งล้านถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ยี่สิบแปดล้านเอาเอาโง่เลยห้าเปอร์เซ็นต์คุณก็ได้ห้าล้านนั่นหมายถึงว่าห้าเท่า แต่ช่วงแรกมันไม่ได้ไเลยเลยคือไม่ว่าคุณจะทำสิบห้าทำสิบทำห้าทำหนึ่งช่วงแรกเท่ากัน hmm. อึดอัดไม่ไหวไม่อดทนเนี่ยคุณไม่เข้าใจธรรมชาติของการเติบโตของเงินคุณคิดว่ารวยเร็วได้ได้ hmm. แต่มีกี่คนที่รวยเร็ว เนี่ย <S an ly> มันถึงได้เข้ากดที่มีคําถามขึ้นมาอีกคำถามหนึ่งยี 20, ่สิบแปดสิบอ่ายี่สิบแปดสิบเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะต้องเข้าใจนิดนึงก่อนแต่มันใช้ได้ไหลายอย่างนะครับอย่างเช่นบางคนใช้ยี่สิบแปดสิบในแง่ของว่าเฮ้ยมันมียี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เราสามารถคอนโทรลได้อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราควบคุมไม่ได้ในโลกเราเช่นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเราจะรับมือกับมันยังไงเช่นฝนตกคุณคอนโทรลคคุณวบคุมได้ไหมไม่ได้นั่นคืออยู่ในแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยี่ม เพราะนั้นเราจงควบคุมตัวเองเช่นในการลงทุนในตลาดหุ้นเราต้องดูแลหรือให้ความรู้ตัวเองมากที่สุดในขณะที่ความรู้20%ตรงนี้เนี่ยมันจะไปควบคุมอีก80%ที่เราควบคุมไม่ได้เพราะ80%นั้นอยาให้ตายยังไงก็ควบคุมไม่ได้คุณจะไปควบคุมภัยรรมชาิไม่ให้เกิดสงครามไม่ให้เกิดโรคระบาดไม่ให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจกไม่ให้เกิดไม่ได้อยู่ในวิสัยของเราจงควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ให้ดีที่สุดนั่นก็คือเดต a ข้อมูล ธรรมชาติเราต้องเข้าใจนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจใน20%ตรงนั้นแค่นี้เองเราไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด100%หรือ20% 80แต่ก็ไปใช้ในหนึ่งขนาดว่าการลงทุนทำไมมีคนประสบความสําเร็จแค่20%คนที่ไม่ประสบความสําเร็จ80% มันเป็นสมการที่ไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นก็เป็นธรรมชาติตัวเลขนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงว่าถ้ามันมันไม่กลายเป็น30-70วัตแล้วทาไมความไม่เข้าเทียมกันมาถึงได้ฉีกอยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วมันไม่เคยเข้ามาเข้ากันทั้งทีทั้งหลายนี่หลายประเทศพยายามจะให้มันบีบเท่ากันจีนพยายามจะให้บีบให้มันเท่ากันพันาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์พยายามบีบไม่เท่ากันสุดท้ายก็ห่างกัน ความไม่เท่าเทียมกันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดคบบําว่า disparity inequality มันก็เกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้พคนทุกคนก็พยายามจะมาบอกว่าทุกคนต้องเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันถามราจริงๆเลยไอคนที่เรียกร้องความเท่าเทีเทยมกันน่ะจริงๆนั้นในโลกนี้มันมีความเท่าเทียมกันหรือถ้าธรรมชาติมันเปลี่ยนไม่ได้ว่าต้องเป็นยี่สิบแปดสิบจงทําตัวให้อยู่ในยี่สิบ ครับมีคนพูดว่าคุณแปลกคุณไม่เหมือนคนอื่นทําไมคุณเก็บเงินทําไมคุณเลยลงทุนตรงนั้นทำไมคุณลงทุนตรงนี้ทําไมคุณไปเสี่ยงตรงนั้นคุณไปคุณเสี่ยงตรงนี้ทําไมคุณกล้าซื้อตรงนั้นแสดงว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นถ้าคุณไม่เหมือนคนอื่นดีใจได้แล้วเพราะหลักการนี้มาทํางานมาตั้งนานแล้วในจักรวาลนี้จริงๆถ้าให้เราเลื่อนจักรวาลนี้จะสนุกกว่านี้อีกนะครับจักรวาลคือสุดท้ายทุกอย่างมีวงจร Follow the money.